สวัสดีครับ ผม ElfDevilJRO นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการทำคลิปเปิดที่สุ่มลูกแก้วนะครับเพิ่งเอามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็น้องดิวนะครับ น้องดิวเป็นคนสนับสนุนนะครับ ก็นี่ไหนว่าชื่อน้องดิวอยู่ไหนว่าแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับน้องดิวนะครับ เป็นคนสนับสนุนนะครับ เข้ามาว่าพี่เนี่ยพี่เดี๋ยวผมเอาลูกแก้วมาให้พี่เปิดนะครับพี่โอผมจะลงทุนหมดตัวเลยพี่ ก็เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณกล่องละ 10M นะครับก็ 11 กล่อง 11 กล่องนี้ก็ตก 110M ก็ประมาณ 500 บาทนะครับก็เกือบ 500 นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ 500 บาทครับ น้องเขาเอามาให้เราเปิดนะครับเขาไว้ใจให้เราเปิดอีกแล้วนะครับ ก็ 11 กล่องนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ เมื่อน้องเขาให้มาแล้วก็ไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพิ่งเอาเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะ เราไปเปิดกันเลยดูซิว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ ดูก่อนดูก่อน มันจะได้บวก 10 ถึงบวก 20 นะครับ บวก 10 ถึงบวก 20 ถ้าเราดวงดีนี่เราได้บวก 20 นี่คือเรียบร้อย คุ้มคุ้มแบบคุ้มโคตรๆนะครับ ก็ขอแบบบวก 16 นะครับ บวก 16 ถึง 20 นะครับ บวก 15 ถึง 20 ก็ได้ พวกบวก 10 พวกบวก 11 เนี่ยอย่ามาเยอะนะครับ ก็อันเนี้ยมันตกอันละ 10M นะครับ 10M net net นะครับ ยังไงก็จะมาเปิดเลยนะครับ อันแรกครับ ไป บวก 13 ยังดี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  ได้บวก 13 ยังดี โอ้โห ปั๊บบวก 12 ก็ยังดีครับผม ได้บวก 12 นี่ยังดีนะ ผมบอกไว้ก่อน นี่เดี๋ยวผมรับก่อนนะครับ ก็ได้บวก 12 นี่ยังดีนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ถ้าได้บวก 11 บวก 10 เนี่ยถึงจะน่าเกลียดนะครับ จัดไปเลย โอ้ยบวก 14 โอ้ยเกือบแล้วกูเปิดไปเท่าไหร่นะ 3 กล่องนะครับ ได้บวก 12 13 14 เลยนะครับ บวก 15 หน่อยมา เอาขอแค่บวก 15 ขอแค่บวก 15 ได้ปะ16 โอ้ my god ไอ้เหี้ยบวก 16 มา เฮ้ย เฮ้ย ได้บวก 16 ดูนะมันมีสีโอ้มันมีทุกสีเลยนะครับ โอ้โห บวก 16 ออก เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ บวก 16 ออก แค่ 4 อันบวก 16 ออกแล้วคิดเอาดีๆคุ้มไม่คุ้มไม่ถ้าเปิดได้สีขาวหรือว่าสีดำสีเหลืองนี่คุ้มเลยครับ คุ้มเลย ไป จัดไปอีกอันนึง บวก 15 เนี่ย เป็นไง ยังไม่ได้ต่ำกว่าบวก 12 เลย เป็นไงดิวบอกแล้วไว้ใจพี่เปิดโถโคตรขิงเลยศาสตร์เดี๋ยวดูอันต่อไป ดูอันต่อไป เป็นไง บวก 14ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ บวก 14 ก็ออก ปั๊บบวก 10ไอหน้าเม็ดไอสัตว์เอ้ย หวยเปิดไว้ยังดีเลยขอโทษขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ แม่งเอ้ย ปุ๊บ บวก15ให้มันได้อย่างนี้สิลูกพ่อ อย่าออกเยอะเลยพวกบวก10มาขอร้อง ปุ๊บบวก10พูดยังไม่ทันขาดคำเลยบวก10ออก หน้าเม็ด อีก2อันนะครับอีก2อันดู บวก16บวก16บวก15ดีดีเลยดีแจมแจมแลมโบได้บวก10มาแค่2อันนะครับอันสุดท้ายขอบวก16ไปบวก16ขึ้นไปเราไม่หวังนะครับไม่หวังเยอะนะแต่ขอแค่บวก16ได้ปะล่ะได้ปะล่ะได้บวก12แม่งเอ้ย ก็ที่เราได้มานะครับก็มีบวก14บวก10ถึงบวก16นะครับสูงสุดเป็นบวก16นะเดี๋ยวผมจะมาทำการ เปิดเลยนะครับเปิดเลยเปิดแบบ เปิดให้ยับยุยี่ไปเลยนะครับเปิดก่อนเลยเดี๋ยวเอาบวก10เปิดก่อนเดี๋ยวผม หาของลบของกูลบอะไรได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยใช้นี้ได้ใช้เลย เดี๋ยวนะครับดูก่อนเราได้รับลูกแก้วมาได้นะ เดี๋ยวผมรับบวก10ก่อน เดี๋ยวรับบวก10ก่อนเดี๋ยวเปิดบวก10ทิ้งๆไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรับบวก15ก่อนบวก15มีหลายลูกอยู่นะ โอ้ยอันนี้บวก16เปิดที่หลังเลยครับบวก16เดี๋ยวเราเปิดบวกพวกบวก10บวก12บวก13ก่อนนะครับว่าเราจะได้สีอะไรนะ โอเคเฮ้ยบวก15อีกอันนึงนี่หว่าเมื่อกี้นี้โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวผมเปิดบวก10โชว์ก่อนเลยบวก10ว่าเราจะได้สีอะไรกันนะครับเน้นนะครับเหลืองดำขาวครับสีอื่นกากครับ ไปสีม่วง What is this เฮ้ยสีชมพูโถยฟุ้งฟิ้งไม่ได้มึงอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ย กูเอาแล้วเอาแล้วกลิ่นนาเกลือเริ่มมาไกลๆไม่เที่ยววันนี้ไม่เที่ยวไม่เอาไม่ชอบไม่เอาไม่ไปนาเกลือ ขอร้องแหละ please บวก12ขาวไปหน่อยปะโอ้โห orange โอ้ย my god เจ๊งนะครับได้พวกสีพวกนี้แม่งกากนะครับ ปึ๊บเอ้ยบวก12ขาวไปดีเอ้ยต้องอย่างนี้นะครับบวก12ขาวนี่ตก 15M เลยนะครับก็ถือว่าคุ้มไปแล้วนะครับบวก12ขาวคุ้มไปแค่กล่องเดียวไอ้ห่าทำเป็นพูด ผมรับมาแล้วรับมาหมดแล้วต่อไปเป็นบวก13นะครับบวก13บวก13เป็นสีขาว บวก13สีขาวไปดิโถดิว ดู เดี๋ยวจะดูพวกบวก14บวก15บวก16นะครับผมขอเลยอย่างน้อยต้องเป็นขาว2ลูกหรือว่าขาวเหลืองดำอะไรก็ได้อย่างน้อยต้อง2ลูกครับต้องออกฮะภายในกี่อันวะเนี่ย1 2ภายใน6อันเนี่ยอย่างน้อยต้องออก3นะครับ2ถึง3ลูกนะครับ เราไปเปิดบวก14ก่อนเลยปุ๊บ สีเขียวโอ้ยกูไม่ใช่สายเขียวมึงเอามาทำไม ดิวเอ้ย เราจะต้องไม่ไปนาเกียดิว นาเกลียเฮียอะไรนาเกลือดิวน้องรักดิวน้องรักโอ้ยสี blue เขาเรียกว่าสีน้ำเงินนะก็ยังดี อ่ะถูได้ถ่ายไปได้แล้วกันสีน้ำเงินไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังดีกว่าสีกากนะครับนี่นะครับเราเอาพวกนี้นะสีสามสีนี้นะสามสีนี้เท่านั้นนะมึงต้องออกนะเฮ้ยมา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 โอ้โห purple เฮ้ย แม่งเอ้ยกูนาเกลือ ปุ๊บ สีดำบวก15สีดำคุ้มแล้วคุ้มแล้วดิวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคุ้มคุ้มบวก15สีดำคุ้มแล้วคุ้มแล้วตอนนี้ก็คือที่เหลือนี่คือกำไรกำไรล้วนๆดิวเป็นไงดูเอาไว้ดิวให้พี่เปิดอะมันก็อย่างนี้แหละสีเหลืองมาหน่อยไปโอ้โห violet แม่งเอ้ยกูปวดกระหม่อมเลยหา violet มา เอาครับต่อไปเป็นลูกสุดท้ายนะครับทีเด็ดของเราครับทีเด็ด ทีเด็ดบอกเลยอันนี้ทีเด็ดบอกเลยนะครับก็ผมขอสีเหลือง ผมอยากได้สีเหลืองนะครับถ้าได้สีเหลืองนี่อาจจะซื้อต่อดิวนะครับโอเคจัดไปอย่าให้เสียโอมึงบวก16มันต้องมาแล้วสีโอ้โหน้ำเงินโอ้โหแม่ง มันก็ไม่สุดแต่มันก็พอได้มันก็พอได้แล้วกันโอเคมันก็ถือว่ายังดีนะครับบวก16น้ำเงินนี้ก็แพงอยู่นะมันก็ไม่ธรรมดานะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้แล้วกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะครับเราได้บวก10นะครับสีม่วง สีชมพู แล้วก็บวก12เป็นสี ส้มแล้วก็สีขาวครับบวก13เป็นสีขาวได้บวก15ดำมาลูกนึงนะครับก็ที่คุ้มเลยก็คือบวก15ดำแล้วก็บวก16สีน้ำเงินนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องดิวมากๆนะครับที่สนับสนุนนะครับเข้ามาให้เราเปิดก็ยังไว้ใจให้เราเปิดนะครับก็ไม่เจ๊งนะครับก็ไม่เจ๊งก็ได้บวก15สีดำมานี่ก็ไม่เจ๊งนะครับที่เหลือก็กำไรหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปหรือว่า inbox เข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะกูไม่เกลือเว้ยคลิปเนี้ยเอาดีก็มาดีครับ